สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญหนึ่งบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านว่าเหรียญหนึ่งบาทปีพศนี้จะมีราคาไหมครับท่าน มาดูครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่เก้าเช่นเคยครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ คมชัดแจ๋วมากเลยครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับท่านเนี่ยยังไม่ทำการล้างครับแต่ว่าสวยงามเอาการนะครับไม่มีรอยบุบรอยบี้ให้เห็นเลย ดูสิครับขอบเฟือง คมชัดแจ๋วขนาดไหนสวยงามเอาการนะครับแบบนี้ครับ สุดยอดครับ โอ้ก็มีครับรอยบุบรอยบี้แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับท่าน ส่วนด้านหลังคือประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน ส่วนด้านล่างคือหนึ่งบาทไทยแล้วก็หนึ่งบาทอาราบิกนะครับท่าน เรามาดูช่อฟ้าครับเป็นช่อฟ้ายาวนะครับเอ้ยยาวหรือสั้น ลักษณะนี้คือ ช่อฟ้าสั้นครับท่านไม่ยาวครับช่อฟ้า ช่อฟ้าสั้นครับท่าน เป็นแบบนี้ ครับช่อฟ้าสั้นจริงๆครับท่านแบบนี้ครับ เป็นเหรียญสมบูรณ์แบบแบบนี้ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้แบบนี้นะครับท่านยังไม่มีราคาหรอกนะครับมันราคาก็คือหนึ่งบาทนั่นแหละครับท่าน ราคาจริงๆไม่มีนะครับ